แบ่งปัน
ช่วงนี้ถึงเวลาของข่าวภูมิภาคนะคะชมคะมาดูความเดือดร้อนของประชาชนนะคะในหลายจังหวัดด้วยกันที่ตอนนี้ถือว่าบางพื้นที่อาจจะยังหนาวอยู่แต่ว่าบางพื้นที่นั้นถึงขั้นแล้งแล้วนะคะไปเริ่มต้นกันที่จังหวัดน่านค่ะคุณผู้ชมคะผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะนายอุกฤษพึ่งโสภาค่ะก็ถือว่าเป็นประธานในการตรวจความพร้อมสำหรับศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งโดยมีทางพลตรีโกศลปทุมชาติผู้บังคับการจังหวัดทหารน่านและผู้บังคับหน่วยทหารทุกหน่วยในสังกัดนะคะมีการรวบรวมกำลังพลถึง 1,000 นายด้วยกันมียุทโธปกรณ์บรรทุกน้ำสะอาดนะคะเพื่อการอุปโภคบริโภคอุปกรณ์ดับไฟป่าด้วยถือว่าเป็นการพร้อมใช้งานนะคะอันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับสถานการณ์ภัยแล้งที่จะมีขึ้นในปีนี้ที่มีแนวโน้มว่าจะรุนแรงขึ้นซึ่งขณะนี้ก็เริ่มเข้าสู่สถานการณ์ภัยแล้งแล้วนะคะ ระดับน้ำลำน้ำสาขาต่างๆตอนนี้แห้งขอดแล้วก็อ่างเก็บน้ำต่างๆมีระดับน้ำลดลงกว่า50%นะคะก็คาดว่าสักมีนาคมเมษายนเนี่ยจะเข้าขั้นวิกฤต ไปดูกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะชาวบ้านหนองไทรงามอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะก็ออกมาร้องขอความช่วยเหลือค่ะเพราะว่าสระน้ำกลางหมู่บ้าน10 ไร่เนี่ยถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะคะตอนนี้เริ่มแห้งขอดแล้วก็ไม่สามารถนำไปผลิตน้ำประปาใช้ในการอุปโภคบริโภคได้เลยผลกระทบที่เกิดขึ้นชาวบ้าน 1,300 คน 260 ครัวเรือนนะคะนอกจากนี้น้ำบาดาลที่มีอยู่เนี่ยก็ยังเป็นสภาพน้ำกร่อยด้วยไม่สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะชาวบ้านใช้วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องไปซื้อน้ำจากรถที่ขนมาขายแล้วค่ะคันละ 350-400 บาทด้วยกันเนี่ยทำมาเป็นเดือนแล้วนะคะ อีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะจังหวัดตราดค่ะเกิดเหตุไฟไหม้ป่าที่ตำบลตะกางอำเภอเมืองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็สามารถที่จะดับไฟแล้วแต่ว่ายังมีควันปกคลุมพื้นที่จำนวนมาก ทางนายกเทศบาลตำบลตะกางนะคะนายอภิเดชบุญล้อมบอกว่าไฟที่ไหม้อยู่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะถือว่าเป็นต้นน้ำค่ะแล้วก็เสียหายไปประมาณถึง 3,000 ไร่ด้วยกันก็ทางเทศบาลเตรียมที่จะเข้าไปฟื้นฟูในอนาคตนะคะแต่ว่าปัญหาตอนนี้ ก็เป็นเพราะว่ามีกลุ่มควันที่เกิดขึ้นจากขอนไม้ที่ยังติดไฟอยู่บ้างนะคะยังดับไม่หมดนะคะก็เลยมีควันออกมาเป็นจำนวนมากแล้วก็ปกคลุมไปทั่วตำบลก็ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือนด้วยกันค่ะ มาดูสถานการณ์การแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ไปดูกันที่จังหวัดปัตตานีนะคะคุณผู้ชมคะรองแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะก็ได้ลงพื้นที่ในอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครั้งนี้ไปเนี่ยเพื่อที่จะรับฟังผลการปฏิบัติงานแล้วก็มีการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยร่วมกันนะคะระหว่างกองกำลังหลายฝ่ายเพื่อที่จะให้ประชาชนพื้นที่นั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ พลตรีวิวัฒน์ปฐมภาครองแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะก็เดินทางไปที่วัดมหิงสุวรรณมิตรบ้านลานควายตำบลกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะไปครั้งนี้ก็ไปพบปะแล้วก็ร่วมฟังผลปฏิบัติงานและการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยร่วมกันนะคะระหว่างภาคกำลังประชาชนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายมั่นคงในพื้นที่นอกจากนี้ก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยให้สอดคล้องกับชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีการมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ยากไร้เด็กกำพร้านะคะแล้วก็มีการมอบรถวีลแชร์ค่ะให้แก่ผู้พิการและยากจน นอกจากนี้ก็ยังมีการส่งมอบงานการซ่อมแซมปรับปรุงวัดมัสยิดและบ้านผู้ยากไร้ตามโครงการสภาสันติสุขตำบลจำนวนทั้งหมด 20 แห่งด้วยกันนะคะ รองแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ระบุค่ะบอกว่าตอนนี้การดำเนินงานของหน่วยกำลังในพื้นที่มุ่งเน้นการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นระหว่างรัฐกับประชาชน นำพาความสงบสุขมาในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะประชาชนเนี่ยต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดและหากพบว่าเจ้าหน้าที่นายใดสร้างความขัดแย้งทางทหารเนี่ยก็จะดำเนินการลงโทษทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นค่ะ มาดูอีกในพื้นที่หนึ่งนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทางคณะทำงานด้านกฎหมายของกองทัพภาคที่ 2 นะคะได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบป่าสาธารณะแห่งหนึ่งหลังจากที่มีคนร้องเรียนค่ะบอกว่ามีการบุกรุกแล้วก็แผ้วถางป่าเพื่อที่จะสร้างเป็นบ้านพักแล้วก็ปลูกพืชเกษตรในพื้นที่ทั้งหมดกว่า300ไร่ด้วยกันค่ะ พันเอกสมหมายบุษบาคณะทำงานด้านกฎหมายกองทัพภาคที่ 2 พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าสาธารณะบ้านมะรีตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ564ไร่ด้วยกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะบอกว่ามีคนมาบุกรุกแผ้วถางป่าเพื่อที่จะสร้างบ้านพักอาศัยแล้วก็ปลูกพืชเกษตรด้วยนะคะ พอทางทหารเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นก็บอกว่ามีการแผ้วถางจริงๆนะคะ300ไร่กันแล้วก็มีผู้บุกรุกถึง44คน เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบนะคะก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านแหละค่ะออกมาคัดค้านแล้วก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยเข้ามาทำมาหากินแล้วก็อาศัยกว่า30ปีแล้วนะคะแล้วก็มีการแสดงเอกสารหลักฐานการเสียภาษีบำรุงท้องที่ที่มีการเสียให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมายืนยันกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในขณะนี้นะคะทางคณะทำงานด้านกฎหมายของกองทัพภาคที่ 2 ก็มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนตำบลได้มีการหารือกับกลุ่มผู้บุกรุกนะคะพร้อมกับกำหนดกรอบระยะเวลาการรื้อถอนบ้านพักและพืชการเกษตรเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นป่าสาธารณะนะคะไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้แล้วก็นอกจากนี้ให้ทางอบต.ทางภูเงินเนี่ยนะคะรายงานผลการดำเนินงานไปยัง